คืนนะคะ บรรยากาศกลางคืน ลมแรงมาก ไม่ทันเช้านะคะ เด็กเล่นน้ำแล้วค่ะทุกคนนี่ ยามเช้านะคะ อากาศดีมากไม่มียุงเลยค่ะ ไม่มียุงเลยนะ ติดทะเล บรรยากาศดีสุดๆสองดำเล่นตั้งแต่ ยังมืดอยู่เลยนะคะ เออขยันมากไม่ขี้เกียจเลย ค่ะสนใจมาได้นะคะทุกคน ท่าศาลานะเดี๋ยววันนี้จะแจ้งพิกัดอีกครั้งนะคะ บรรยากาศยามเช้านะทุกคนนี่สองนำมาเล่นทะเลนะคะ สนุกสนาน นี่ดวงอาทิตย์เราจะขึ้นสวยมากเลยนะคะ ไม่ดุไม่ดุไม่บนไม่บายหน่อย บ๊ายบาย นี่นะ หาดสวยค่ะ อ่ะปานุชปานุช ปานุชบ๊ายบาย นู่นนะคะที่พักนะ มาแล้วมาแล้ว คุณดำจะเล่นไม่ไม่หยกค่ะ
ได้ยินเสียงคืนตลอดเวลาเลย
เออ ผู้คุมเด็กเล่นน้ำทุกคน คราวนี้ อากาศมากวิวสวย โอ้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  พามาดูบรรยากาศใน อ่าตรงนี้จะเป็นโซนแคชเชียร์นะคะ อันนี้เลย ตรงนี้นะ <laughs> ก็จะมี โต๊ะนะคะนี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นโต๊ะอาหาร แบบนี้เลย เป็นช้อนส้อม อืม พบรู้ อาหารเช้า <laughs> นี่นะคะ อ่า ก็ ทานอาหารเช้านะคะ อืมอะไรไม่เอา ค่ะ โอ้โห ของน้องบุญนะคะ
โอ้ยโย ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะ มีเสียงดัง
ใครเพื่อนเนาะ ข้าวต้มนะคะ อาหารเช้า
ทำเจ๊กเอาเลยมั้ยเจ๊กเอาเลยนะ
มีปัด
แต่ถ้าลูกไหนไอ้ไหนไอ้มันไหนไอ้มันทำไหน
นี่นะคะ
ขี้เอาขี้กันได้ไหมปัก
มันยังมีขิงมันขิงด้วยอ่ะ
เหรียญมาเหรียญ
ขิง แล้วก็ข้าวต้ม
ขอเต้าด้วยกันจะมาเนี่ยจุด เอาแม่ซื้อคน
มีเมนูให้เลือกนะคะ
เดี๋ยวแม่ปุ๋ย แมวซื้อแต่ใช่
จ้างงเหรอคะงงงงไหมงงไหมนี่กับน้องบุญนะคะน้องบุญโอ้โจ เออเออเอาคุยกับโจหน่อย
ลองดูมา ลองเล่นกับไปโจ้มามันไก่
ฮะ ระวังอ่ะลูกระวัง เจ้าของบอกใจดีเจ้าของบอกใจด
แต่ทำไมมันกลัวหนูอีก
ี <laughs> ตกใจน้อง
กินเลย
จันศรีรีสอร์ทนะคะ ที่พักติดริมทะเล อยู่ที่อำเภอท่าศาลานะคะ จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านไหนสนใจนะคะ ก็ติดต่อทางเพจเขาไปได้เลยนะทุกคน ต้องบอกเลยว่าห้องพักมีไม่เยอะนะคะ แล้วก็เต็มตลอดเลยค่ะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้สองนำ channel ด้วย คลิปนี้แม่เนตรลาไปก่อน สวัสดีค่ะ